เจ้านาย Prakhong Phaphaeng ขอกราบขอขมาคุณพ่อและคุณแม่
ขอกราบขอขมาคุณพ่อและคุณแม่
หากมาดแม้นว่าข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
มาดแม้ว่าข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อคุณพ่อคุณแม่
ล่วงเกินต่อคุณพ่อคุณแม่
ตั้งแต่อดีตชาติ
อดีตชาติ
และชาติใดๆมาก็ตาม
และชาติใดๆมาก็ตาม
ทั้งกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
และมโนกรรม
และมโนกรรม
ทั้งที่รู้ก็ดี
ทั้งที่รู้ก็ดี
ทั้งที่ไม่รู้ก็ดี
ทั้งที่ไม่รู้ก็ดี
ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ทั้ง
ทั้งรับหลังก็ดี
ทั้งรับหลังก็ดี
ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา
ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา
ต่อกรรมนั้น
ต่อกรรมนั้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
และขออโหสิกรรม
และขออโหสิกรรม
ขอคุณพ่อคุณแม่โปรดให้อภัย
ขอคุณพ่อคุณแม่โปรดให้อภัย
งดอดโทษล่วงเกินอันนั้น
งดอดโทษล่วงเกินอันนั้น
และโปรดให้อโหสิกรรมแก่ลูกผู้นี้
และโปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกผู้นี้
เพื่อการระวังสำรวม
เพื่อการระวังสำรวม
ต่อพระคุณของคุณพ่อคุณแม่
ต่อพระคุณของคุณพ่อคุณแม่
และความเจริญดีงามของลูกในการต่อไปด้วยเถิด
ความเจริญดีงามของลูกด้วยความและความเจริญต่อไปด้วยเถิด
กราบกราบกราบสามที เนี่ยเอาเอาขันมาล้างเอามาล้างเท้า